บีม
ค่ะแม่
รีบกลับไปซักผ้าเดี๋ยวนี้ ฉันจะไปเล่นไพ่
แม่ว่าเล่นไพ่สำคัญกว่า หรือว่าการเรียนของหลานแม่สำคัญกว่า เดี๋ยวหนูต้องกลับบ้านไปสอนการบ้านลูกอีกนะ
ยังจะมาเถียงฉันอีก รีบกลับไปซักผ้าเดี๋ยวนี้ แกเป็นสะใภ้ไม่ใช่เหรอ ก็ต้องทำตามที่ฉันพูดสิ
ถ้าแม่ไปทำเรื่องสำคัญหนูจะไม่ว่าอะไรเลย แต่นี่แม่จะไปเล่นไพ่ หนูไม่สนับสนุน
ไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว เดี๋ยวผมไปซักเอง เรื่องแค่นี้ทำไมต้องทะเลาะกันด้วย
เรื่องนี้พี่ไม่ต้องมายุ่ง
บีมก็พูดให้น้อยๆหน่อยนะ
ไม่ว่าเรื่องอะไร พี่ก็เข้าข้างแม่หมดนั่นแหละ
ยังมาทำสีหน้าแบบนี้อีก สะใภ้ชั่ว ออกไปจากบ้านฉันเลย
ได้ ไปก็ไป
บีม นี่บีมจะทำอะไร
บีมจะกลับไปอยู่บ้านแม่
บีมใจเย็นก่อนนะ บีมไม่ต้องไปไหน
แม่พี่ไล่บีมขนาดนั้น จะให้บีมหน้าด้านอยู่ต่ออีกเหรอ
แม่พี่ก็แค่ปากไว บีมก็รู้ แม่พี่เขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ปากร้ายแต่ใจดี เราก็แต่งงานกันมาตั้งนานแล้วนะ ทุกครั้งที่บีมทะเลาะกับแม่ แม่ก็ยอมซักผ้าและทำงานบ้านให้ทุกอย่าง
เอามานี่ ฉันไม่ซักเอง
บีมจำได้ไหม ตอนที่บีมไม่สบาย แต่พี่ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด แม่ก็เป็นคนดูแลบีม
บีม กินยาก่อนลูก พักผ่อนเยอะๆนะลูกนะ
ไม่ว่างานที่สวนจะยุ่งแค่ไหน แม่ไม่เคยให้บิมไปทำเพราะแดดมันร้อน แม่กลัวบิมลำบาก
บีม ร้อนก็ร้อน แกจะไปไหน ไปเลี้ยงลูกปะ เดี๋ยวแม่ไปทำเอง
บีม จริงๆแม่พี่ก็เหนื่อยนะ เขาต้องทำงานบ้านและทำงานที่สวนอีก บีมลองคิดดูดีๆนอกจากเลี้ยงลูก แม่พี่ก็ไม่ให้บีมทำอย่างอื่นเลย
พี่เติร์ด
บีมสงบสติอารมณ์ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปคุยกับแม่พี่ก่อน แม่ แม่ยังโกรธผมอยู่เหรอ แม่ครับ จริงๆบีมเขาก็เหนื่อยนะ เมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ หลังจากที่เขามีลูกเขาต้องดูแลลูกอยู่ตลอดเวลา ลูกเรายังเด็กวัยกำลังซน เลยทำให้เขาหงุดหงิดง่าย แม่ครับ แม่จำตอนที่บีมมาอยู่กับเราใหม่ๆได้ไหม
แม่คะ ดื่มน้ำก่อนค่ะแม่ หนูทำกับข้าวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
แล้วแม่จำตอนที่เข้าท้องแม่พี่ได้ไหมครับ
แม่ ไปไหนมาคะ ซื้อของแค่นี้เอง แม่ให้หนูไปซื้อให้ก็ได้ ขาแม่ยังเจ็บอยู่เลยนะคะ แม่ต้องพักผ่อนให้หายก่อนนะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูพาเข้าบ้าน ค่อยๆเดินนะคะแม่
แม่ ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว พ่อแม่เขาก็จะมองเขาเป็นลูกสาวบ้านอื่น ส่วนแม่ยังมองเขาเป็นคนอื่นอีก คนที่เขาจะพึ่งพาได้ก็มีแต่ผม ถ้าผมยังเข้าข้างแม่ บิมเขาก็จะรู้สึกไม่เหลือใคร
แม่คะ บีมขอโทษนะคะ ที่บีมทำตัวแย่ๆกับแม่ ต่อจากนี้ บีมจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ
แม่ก็ผิด ที่ไม่เข้าใจหนูเลย
ต้องแบบนี้สิ ครอบครัวสุขสันต์ ความอบอุ่นจากครอบครัวไม่ใช่มาจากคนเยอะๆ แต่มาจากความเข้าใจที่มีต่อกัน
งั้นเดี๋ยวหนูไปซักผ้าให้แม่นะคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวแม่ไปซักเอง
ไม่เอาค่ะแม่ เดี๋ยวหนูไปซักเอง
แม่ไปซักเองดีกว่า
พอเถอะครับ ไม่ต้องแย่งกัน เดี๋ยวผมไปซักเอง